สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ วันนี้นะคะ มีอีกาตัวหนึ่ง มันกำลังบินบินบินเพื่ออพยพหนีตัวเองจากทิศเหนือเพื่อขึ้นไปสู่ทิศใต้ ขณะที่มันกำลังบินบินบินไปด้วยความตั้งใจนั้น มันก็เหนื่อยค่ะ มันก็เลยแวะลงเพื่อพักเหนื่อยสักเล็กน้อย ขณะที่อีกาตัวนี้กำลังพักเหนื่อย ก็ได้เจอกับนกขุนทองตัวหนึ่งค่ะ นกขุนทองก็ถามว่าท่านอีกา ท่านเร่งรีบเนี่ย ท่านจะไปไหน อีกาก็ตอบว่าเรากำลังจะย้ายบ้าน เราอยากจะอพยพตัวเองจากทิศใต้ไปยังทิศเหนือ เราจะไปหาบ้านใหม่ที่ทางทิศเหนือ เพราะว่าทิศใต้เนี่ยไม่มีใครชอบเรา เพราะทุกคนเนี่ยบอกว่าเสียงร้องของเราไม่เพราะ นกขุนทองได้ฟังดังนั้นก็เลยถามว่า ท่านคิดจะอพยพตัวเองจากที่นี่ไปที่นั่น และท่านคิดว่าท่านจะแก้ปัญหาได้หรือ อีกาก็ถามนกขุนทองว่าเหตุใดท่านจึงมั่นใจนัก นกขุนทองก็เลยตอบว่าที่ข้ามั่นใจ เพราะข้าเห็นว่าตราบใดที่ท่านเนี่ยอีกาเนี่ยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเสียงร้อง ตราบใดที่ท่านเนี่ยยังมีนิสัยขี้ขโมยอยู่ ไม่ว่าท่านจะหนีไปที่ใดจะย้ายบ้านไปสักกี่ที่ก็ตาม ผู้คนก็จะรังเกียจท่านอย่างแน่นอน อีกาต้องการเปลี่ยนผู้คนที่รังเกียจเขาเพื่อไปหาบ้านใหม่ เพื่อจะมีคนที่ชื่นชอบ แต่อีกาลืมมองไปว่าสิ่งที่คนรังเกียจหรือที่สิ่งคนไม่ชอบก็คือนิสัยในตัวของอีกา พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ มีตอนหนึ่งในพระคัมภีร์นะคะ ที่ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสร้างเราเพื่อให้เป็นพรกับผู้อื่น ที่นกขุนทองบอกกับอีกา ก็คือปรารถนาให้อีกาเปลี่ยนแปลงนิสัย ไม่ได้เปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ เพราะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงนิสัยได้ เขาไปอยู่ที่ไหนเขาจะมีความสุข เหมือนกัน พระคำของพระเจ้าก็บอกว่าอยากให้เราที่เป็นคริสเตียนมีชีวิตที่เป็นพรกับผู้อื่น เราจำได้ไหมคะ สองโครินธ์บทที่ห้าข้อสิบเจ็ด ที่บอกไว้ว่า เหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็เป็นคนทำไมที่ถูกสร้างใหม่แล้ว สิ่งสารพัดก็ล่วงไป นี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น ฉะนั้นเปลี่ยนแปลงตัวเราเถอะค่ะ ถ้าเราเป็นอีกานะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเรา ขอพระเจ้าให้เรามีนิสัยใหม่ๆ และเรามีพระเจ้าอยู่ในชีวิต พระเจ้าจะสามารถช่วยเราเปลี่ยนแปลง เพื่อที่เราจะเป็นพรกับคนอื่นได้ และพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้สวัสดีค่ะ